อยากกินข้าวต้มบักตาลครับ เบิ่งเนื้อบักตาลไหม เนียนเป็นเนียน เนื้อบักอย่างงาม
ละลายเนื้อตาลให้มันได้ละเอียดอย่างดีพุ่นล่ะ
ในเนื้อบักตาลก็มีบักพร้าว
อืมกะทิน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวก็อยู่นี่ ละให้มันละเอียดให้มันเนียนอีหลี คนเราจะตะแล้วมันจะไหม้พอ พอแล้วสุก
คนจนมันงวดพู้นล่ะครับ ให้เนื้อบักตาลกับข้าวมันเข้ากัน เป็นเนื้อสีเดียวกันเลย คันเราบ่คนมันก็สิไหม้ เนื้อบักตาลกับข้าว
ไฟก็อย่าไฟแรง
ใช้ไฟปานกลาง
ไฟแรงบ่ได้มันสิฟุ้งขึ้นมาใส่ตาเจ้าของ
มันสิฟดปูกระเด็นมาหาเจ้าของเป็นอันตรายอีกยาก คนบ่ได้เซามือเซาตีนดอกครับ คนให้มันงวดจนว่ามันสิเป็นเนื้อเดียวกันพู้นล่ะ
บ่ต้องย้านมันสุกดอกมันสุกโลด มันจั่งสิแซ่บ ใส่น้ำตาลบักพร้าว ประมาณครึ่งกิโลละนี่บ่ต้องบ่ได้หวานแรง ข้าวประมาณกิโลหนึ่งครึ่งกิโลหนึ่งกับครึ่ง
โอ้หอมดี
หอมแล้ว
หอมบักตาล
แล้วก็สิห่อใส่ใบตองเป็นข้าวต้มมัด มัน
เวลาเฮ็ดให้สุกนี่สิต้มรึนึ่ง
ตอนนึ่งเอาแล้วเนาะ ข้าวเราก็มาแล้ว เราก็มาคนใส่นี่แล้ว ใส่เนื้อตาลใส่กะทิใส่บักพร้าวใส่กะทิกะทิกับบักพร้าวก็ต้องเดียวกันบ้างเนาะ
อืม
ใส่น้ำตาลโอ้
เอามาเคี่ยวให้ได้
ให้มันเหนียว มันไหลดอกตำนี่มันพันได้ที่ให้มันเหนียวก่อน มันค่อยสิเป็นเนื้อเดียวกันบักตาลกับข้าวกัน มันเฮ็ดบ่สุจังว่าบักตาลก็อยู่แต่บักตาลข้าวมันก็อยู่แต่ข้าว มันบ่เนียน
อันเรามาคอมามามาคลุกใส่กันซื่อซื่อนี่ข้าวสารกับบักตาลนี่บ่เข้ากันเลย
ไปไผไปมันแล้วเนาะ
ไปคนละทีปละแดนเลย เพราะว่าเคยเห็นแล้วงวดหนึ่งนี่ไปคนละอย่างเลยนะ ส่ำแก้เสื้อย่างลงทุ่ง
ไผล่ะพาต้มต่างหาก เราบ่
เอาเราเราลองเฮ็ดเบิ่งงวดก่อนนั่นเด้
เราคือจั่งพาเฮ็ดไปแบบนี้
ก็ลองมาคลุกใส่ซื่อซื่อบักตาลกับข้าวสารมาคลุกใส่กันเบิ่ง
มันก็ไปไผไปมันล่ะเนาะ
มันบ่เข้ากัน
มันบ่ไปนำกันเดะ
คันเราบ่คลุกใส่ความร้อน
ไฟแรงเอาออกก่อน
มันก็บ่อันนี้ มันก็คือบ่เข้ากันเลย
มันบ่ได้ใช้เตาแก๊สใช้เตาฟืนเตาถ่านเรานี่ล่ะ เตา